สวัสดีครับ พบกับร้าน PA Sound Center วันนี้อยู่กับผมปอนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเป็นตู้ลำโพงแบบบลูทูธนะครับ เป็นขนาดพกพา เป็นยี่ห้อ JBL นะครับ เป็นรุ่น On the Go ครับ หรือ JBL On the Go รุ่นนี้ค่อนข้างจะพิเศษนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เป็นลำโพงพกพาสามารถหิ้วสายสะพายหิ้วได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูว่ามันเป็นลักษณะไงเวลาหิ้วอีกอย่างหนึ่งค่อนข้างจะพิเศษมากๆ คือตัวนี้ มีไมค์ลอยให้สองตัวนะครับ ไมค์ลอยให้สองตัวครับ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์จากอเมริกาเลยนะครับ ใครที่เป็นสาวก JBL ภาพเสียงไม่ต้องพูดถึงนะครับ เป็นลำโพงแบรนด์เนมที่ใครๆก็รู้จักนะครับ เสียงเป็นระดับดีมากเลยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูว่าปุ่มแต่ละปุ่มทำงานเสียบสายต่อสายยังไง เสียบไมค์ยังไงนะครับ เดี๋ยวมามาชมกันเลยครับ ครับมาดูหน้าตาของ JBL On the Go นะครับว่าตามเป็นยังไงครับ มาดูปุ่มแต่ละปุ่มทำงานยังไงนะครับเดี๋ยวผมหันให้ดูนะครับ มาดูฝั่งตรงหมุนนะครับ ตัวนี้จะเป็นไมค์นะครับ volume ไมค์หรือไมค์ลอยที่ที่แถมมาให้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นกีตาร์ครับ สามารถเสียบกีตาร์ได้ แล้วก็ปุ่มเอฟเฟกนะครับ Echo นะครับ เวลาไว้ร้องเพลงคาราโอเกะนะครับ อันนี้ก็ปรับเสียงแหลมเสียงเบสนะครับ ฝั่งนี้นะครับ มาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็นปุ่มเปิดนะครับนี่นี้เป็นบลูทูธนะครับเวลาเราจะเชื่อมบลูทูธเราก็กดตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นเปิดไฟนะครับ นี่ครับ เนี่ยเปิดไฟนะครับ นี่ครับ ก็ไฟก็จะวิ่ง นะครับ แล้วแต่ชอบเลยครับ แล้วก็ฝั่งนี้ครับสามารถเสียบกีตาร์ได้ครับกีตาร์แค่เปิดออกมาแล้วครับ ก็เสียบกีตาร์ครับ แล้วก็มีอ่าสามารถปรับ gain ได้ครับ gain ของกีตาร์เนี่ยครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งครับ ปุ่มนี้สามปุ่มนี้ก็คือปุ่มเพิ่มเสียง ปุ่มหยุดเสียงหรือ play เสียงนะครับ แล้วก็ปุ่มลดเสียงครับ เพิ่มเสียงลดเสียงหยุดเสียงนะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม bass boost นะครับ bass boost ก็คือเพิ่มเบสนะครับ มี สอง ระดับนะครับ เบสที่หนึ่งก็เบสที่สองนะครับ ตัวนี้สามารถเพิ่มเบสได้ตามความชอบของท่านผู้ชมเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเสียบไมค์ลอยได้นะครับ ไมค์ลอยหรือไมค์สายก็ได้นะครับส่วนมากจะเสียบไมค์สายนะครับ ไมค์ลอยตัวนี้มีให้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น gain นะครับ แล้วก็มาดูตรงข้างหลังของ JBL ตัวนี้นะครับ นี่ก็เขียน Party Box on the go นะครับ เปิดออกมา นี่มาดูฝั่งนี้ครับ เป็นสามารถเสียบสายเอ่อ สามจุดห้า ได้ครับ หรือ A เอ ยู เอ็กซ์ สาย ยู เอส บี แล้วก็สายชาร์จนะครับ สามารถเสียบตรงนี้ชาร์จแบตได้ ต่อไปมาดูอุปกรณ์ที่ JBL on the go นี้แถมมาให้ครับ มาดูอุปกรณ์ไมค์ลอยต่างๆครับที่แถมมาให้ครับ มาดูว่าหน้าตาเป็นยังไง นี่ให้ดูเลยนะครับไอสายสะพายนะครับ เดี๋ยวผมสะพายให้ดูนะครับ อันนี้เป็นซองคู่มือนะครับ สีดำ ซองคู่มือ แล้วก็ พวกไมค์ไมค์ลอยจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่เป็นกล่องแบบนี้เลยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ในกล่องก็มีข้อปฏิบัติของผู้ซื้อนะครับนี่อันนี้เป็นไมค์ลอยนะครับ เดี๋ยวผมแกะมาให้ดูนะครับ ไมค์ลอยเป็นรูปร่างหน้าตานี้มีโลโก้ JBL แล้วก็ปุ่มเปิดไมค์ครับปิดไมค์ จะให้ดูทั้งสองตัวเลยนะครับ ฐานที่ใช้เป็นฐาน เอ เอ สองก้อนนะครับ ต่อไมค์หนึ่งตัว ค่อนข้างจะมีน้ำหนัก เพราะว่าเหมาะมือมากครับ การร้องเพลงเนี่ยครับ แล้วก็มีซองใส่ไมค์ลอยด้วยนะครับ นี่มีซอง ให้สองอันเลยนะครับ สายชาร์จนะครับ เจ บี แอล ค่อนข้างจะให้สายชาร์จเยอะนะครับ มีสำรองถึงสามแบบ มีสามแบบ มีแบบเสียบธรรมดานะครับ เป็นแบบนี้ครับ มันเป็นที่เสียบธรรมดาสอง สองเส้น แล้วก็ หัวแยกตรงนี้นะครับ เป็นให้มาสามเส้นเลยทีเดียวครับ แล้วก็ก็แถมฐานให้ฐาน เอ เอ สี่ก้อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบเสียงแล้วก็ทดสอบไมค์ลอย แล้วก็จะพายให้ดูครับ เวลาสะพายแล้วมันจะเท่ไหมครับ เรามาดูกันนะครับ นี่เป็นสายสะพาย เจ บี แอล ที่แถมมาให้นะครับ แต่ผมจะลองสะพายให้ดู อ่า ตัวนี้ก็จะมีเหล็กโค้งตรงนี้ เราก็เอาตะขอเนี่ยครับ ไปเกี่ยวกับเหล็กเลยครับสองข้าง เนี่ยครับ นี่สะพายก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่มีหูจับตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้างหลังตัวนี้ ไม่ได้เป็นพลาสติก ตัวนี้เป็นเบาะนะครับ นี่นุ่มมาก นี่กระแทกตัวนี้ไม่ไม่เจ็บเลยครับ หิ้วได้นานๆนะครับตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้ครับนี่เป็นยางยืดก็สามารถเสียบไมค์ตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้ครับ นี่ก็เสียบเข้าตรงนี้สามารถเสียบได้ทั้งสองด้านเลยครับ นี่สามารถเสียบเข้าได้สองด้านเลย ก็จะประมาณนี้นะครับ การสะพายตู้ เจ บี แอล นะครับ ต่อไปเดี๋ยวมาลองเสียงกันดูนะครับ
ต่อไปเป็นการทดสอบเสียงไมค์นะครับของ JBL on the go นะครับ เช็ค one two one two หนึ่ง สอง สาม สี่ เช็คทดสอบ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ Hello เช็ค one two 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 เช็คทดสอบ ทดสอบ ทดสอบ one two อ่า ต่อไปจะเป็นการเปิดเพลงนะครับ
เป็นไงบ้างครับที่ฟังเสียงไปเมื่อกี้นี้ถูกใจไหมครับ สามารถดูรายละเอียดสินค้าสามารถดูได้ที่ด้านล่างคลิปเลยครับ มีลิงก์ให้กดเข้าไปดูได้เลยครับ แล้วก็สามารถมาพูดคุยเกี่ยวกับรายละเอียดสินค้าต่างๆ ก็สามารถแอดไลน์มาคุยกับเรา แล้วก็เบอร์โทรนะครับ โทรมาคุยรายละเอียดต่างๆได้ครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ YouTube ร้านเราด้วยนะครับ อยากให้เรารีวิวสินค้าตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้นะครับ ผมก็ขอฝาก JBL on the go ด้วยนะครับ